ใช้ยังไงก็ล้างครับเราล้างไม่ใช่น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่ามันไม่ work นะครับมีหลายคนมาถามว่าเมโนทำยังไงกับขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวสะอาดไหมขุยมะพร้าวของเราไม่สะอาดนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับ มันมาจากถุงนะครับกระสอบแล้วก็มีที่เราสั่งนะครับเป็นขุยมะพร้าวกับที่มีเส้นนะครับ ต้องมีเส้นเหมือนกันแต่ไม่มีก้อนนะครับ ใยมะพร้าวนะครับเขาเรียกว่าใยมะพร้าว แล้วก็
มันจะบอกละเอียด
บางบางครั้งก็ละเอียดบางครั้งก็ไม่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรสักอย่างเลยนะครับ ใช้ยังไงก็ล้างครับเราล้างไม่ใช่น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่ามันไม่ work นะครับ ได้นิดเดียว เราก็ใส่แบบนี้แช่น้ำปุ๋ยเราใช้แคลเซียมไนเตรตนะครับสิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับสิบห้าศูนย์ศูนย์อย่างเดียวแล้วก็ล้างแล้วก็แช่ประมาณหนึ่งหนึ่งคืนแล้วก็เราปล่อยน้ำออกแล้วก็เราเติมน้ำอีกครั้งหนึ่งกับน้ำปุ๋ย อี ซี สองนะครับ อี ซี สองศูนย์นะครับแล้วก็แคลเซียมไนเตรตเรียกว่าสิบห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็เติมน้ำให้รอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราปล่อยน้ำอีกทีแล้วก็เราวัดน้ำอีกทีถ้าวัดน้ำอยู่สูงกว่าสามเราทำอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรามี อี ซี ประมาณ สองจุดห้า ในน้ำนะครับ เราก็หยุด หลังจากนั้นเราเติมน้ำอีกครั้งหนึ่งแหมรอบแล้วก็เราใส่น้ำปุ๋ยของเราหลังจากนั้นใส่ในถังนะครับในกระถางที่เราใช้หรือกระถางถูกไหมก๊อกเราเรียกว่าก๊อกในเชียงใหม่เราเราใส่ในก๊อกก๊อกได้แล้วก็เสร็จแล้วครับก๊อกของเราหรือกระถาง ก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราเราเติม เติมทุกอันใส่ตะกร้าแล้วก็ปลูก process นี้ประมาณห้าวันนะครับหนึ่งวันเราต้องใช้ กี่คนจึงจะได้กี่ก๊อก
หนึ่งคน หนึ่งวันก็ประมาณ สิบตะกร้าค่ะ สองร้อยสองร้อยห้าสิบกระถาง
เราหนึ่งคนได้สองร้อยห้าสิบกระถางก็มันช้าหรือใช้อันนี้ไม่เสียเวลาวางแล้วก็เติมน้ำปุ๋ยจบก็เลยตัวนี้เราลองใช้โกดันแล้วก็ดูเปรียบเทียบกับขุยมะพร้าวเดี๋ยวคลิปหน้าเมโนจะให้ดูนะครับเวลาเท่ากันเราทำในขุยมะพร้าวกับโกดันแล้วก็มันเป็นยังไงต้นมันโตขนาดไหนมันเท่ากันไหมอะไรนั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกครั้งหนึ่งไหม โอเคโอเค ถ้ามีคำถามเรื่องวิธีการทำให้มันขุยมะพร้าวทำความสะอาดหรือแบบให้มัน อี ซี ที่ต้องการก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับเมโนจะตอบให้นะครับสวัสดีครับ